สวัสดีครับพบกับ Nakashima Mark Channel วันนี้เรามีข้อมูลดีๆมาฝากเพื่อนๆอีกแล้วนะครับแต่ก่อนอื่นฝากเพื่อนๆกด Like กด Share กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Nakashima Mark Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไปโปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลเพราะการผลิตคลิปหรือการตอบคำถามเป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะครับ
มีสาวๆหลายคนนะครับที่หัวใจค่อนข้างจะเปราะบางกลัวว่าแฟนจะไม่รักกลัวว่าแฟนจะไม่สนใจแถมยังจะมโนเก่งอีกชอบคิดไปเองว่าเขาจะมีคนอื่นหรือเปล่าเบื่อเราแล้วใช่ไหมจบลงด้วยการคิดหาวิธีเรียกร้องความสนใจแต่หารู้ไหมนะครับว่ายิ่งทำจะทำให้ทุกอย่างแย่ลงวันนี้เราเลยมีข้อมูลที่น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆลองตามเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับในหยุดทำแบบนี้เถอะ5วิธีเรียกร้องความสนใจแบบผิดๆที่ทำให้คุณดูน่ารำคาญมาเริ่มกันที่ 1. งอนแบบไม่มีเหตุผลอย่าพยายามเรียกร้องความสนใจจากใครด้วยการทำตัวเหมือนเด็กไม่รู้จักโตงี่เง่างอแงงอนในเรื่องไร้สาระไม่ยอมฟังเหตุผลการเรียกร้องความสนใจแบบนี้อาจจะได้ผลในครั้งแรกๆนะครับแต่ถ้าทำบ่อยๆเข้ามีแต่จะทำให้เขารู้สึกว่าคุณน่ารำคาญ 2. โพสต์เพ้อพร่ำเพรื่ออย่าเรียกร้องความสนใจด้วยการโพสต์ในทำนองว่าเหงาจังแฟนไม่สนใจจีบได้แฟนตายแล้วหรือไม่มีใครให้รักก็ต้องกลับมารักตัวเองอะไรทำนองนั้นด้วยนะครับเพราะอาจจะไม่แค่ทำให้แฟนของคุณรู้สึกแย่แต่ยังเป็นภาระของคนที่ต้องมาเห็นโพสต์ของคุณอีกด้วยระวังจะถูก unfriend โดยไม่รู้ตัวมีอะไรก็เก็บไปเคลียร์กัน2คนน่าจะเป็นทางออกที่ดีนะครับ 3. ทำตัวเป็นเสืออย่าทำตัวเจ้าชู้เพื่อประชดคนรักลบความคิดที่ว่าเธอทำได้ฉันก็ทำได้ออกไปจากสมองซะนะครับถ้าเรารู้ว่าอะไรคือสิ่งที่ไม่ดีก็อย่าเข้าไปยุ่งรู้ว่าเป็นขี้จะเอามือไปจิ้มมันทำไมล่ะครับนอกจากจะไม่ทำให้เขาหันมาสนใจแล้วยังจะทำให้คุณมีแต่เสียกับเสียเกิดเป็นผู้หญิงทำตัวเจ้าชู้เหมือนผู้ชายยังไงก็ถูกตัดสินว่าไม่ดีนะครับ 4. ทำร้ายตัวเองอย่าทำตัวให้น่าสงสารเพื่อเรียกร้องความสนใจนะครับการบีบน้ำตาการทำร้ายตัวเองมีแต่จะทำให้คุณดูไร้ค่าไร้ราคามากไปกว่าเดิมและออกจะดูโรคจิตนิดๆอีกด้วยนะครับใครไม่รักเราแต่เราควรจะรู้จักรักตัวเองนะครับ 5. ทักหารัวๆแค่เขาหายไปไม่ตอบแชทหรือไม่รับโทรศัพท์ของคุณก็ไม่จำเป็นต้องโทรจิกนะครับหรือทักไปแชทหารัวๆอย่างคนเสียสติและไร้มารยาทอย่าเพิ่งมโนไปเองว่าเขาต้องมีคนอื่นหรือแอบจะไปทำอะไรที่คุณไม่พอใจเพราะว่าเขาอาจจะแค่ยังไม่สะดวกที่จะคุยหรืออาจจะติดธุระอยู่ลืมโทรศัพท์แบตหมดหรือว่าแค่เผลอหลับไปก็เท่านั้นเองนะครับมองโลกในแง่บวกสักหน่อยก็จะดีไม่น้อยเลยส่วนใครนะครับที่กำลังเรียกร้องความสนใจด้วย 5 วิธีที่เรานำมาฝากกันในวันนี้แนะนำว่าให้หยุดก่อนที่มันจะสายเกินไปและก่อนที่คนรักของคุณจะหมดความอดทนด้วยนะครับด้วยความหวังดีจาก Nakashima Mark Channel
เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับข้อมูลในวันนี้ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก gangbeauty.com ฝากกด Like กด Share กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Nakashima Mark Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไปโปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลเพราะการผลิตคลิปหรือการตอบคำถามเป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะครับอยากรู้อยากทราบข้อมูลใดๆคอมเมนต์ใต้คลิปสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ